อยากร่ำรวยเงินทองเหลือใช้ คาถามหาเศรษฐีนี้ช่วยคุณได้ จัตตาโร สะติปัฏฐานา จัตตาโร อิทธิปาทา สัมมาอาชีโว จัตตาโร สะติปัฏฐานา จัตตาโร อิทธิปาทา สัมมาอาชีโว จัตตาโร สะติปัฏฐานา จัตตาโร อิทธิปาทา สัมมาอาชีโว มะณีจินดา ปิยังปัญจะทานา ยะสังทานา ทาสี โกมัง ปะสันติ สะเนหัง มาตาปุตตังวะโอระสัง สัพเพชะนา พะหูชะนา สัพเพปุริสา พะหูปุริสา สัพเพอิตถี พะหูอิตถี สารังเจนัง ภะวันตุเม เวทาสากุ กุสาทาเว ทายะสาตะ ตะสายะทา สาสาธิกุ กุทิสาสา กุตะกุกู กูกุตะกุ เวทาสากุ กุสาทาเว ทายะสาตะ ตะสายะทา สาสาธิกุ กุทิสาสา กุตะกุกู กูกุตะกุ เวทาสากุ กุสาทาเว ทายะสาตะ ตะสายะทา สาสาธิกุ กุทิสาสา กุตะกุกู กูกุตะกุ คาถาสามบทนี้ ให้ว่าตามลำดับกับสำหรับใช้ทำน้ำมนต์ เอายอดสวาทสามยอด ยอดกาหลงสามยอด ยอดรักสามยอด มัดเข้าด้วยกัน ตัดหัวตัดท้ายเสีย สำหรับจุ่มน้ำมนต์ประพรม พรมสินค้าก็ได้ พรมบุคคลก็ได้ ไปเถิดสำเร็จความปรารถนาแล ผู้ใดทำอยู่เสมอๆ จะเกิดลาภเป็นเศรษฐีแล